ขอฟังบอกว่าหักมุกไหมหักมุกไหม
อืม
โอ้ยมองไม่เห็น
มันหักมุมไหมมันหักมุมไหมแบบสมมติกำลังน่ากลัวแล้วก็หักมุมอ่ะแบบทำให้มันฮา
มุกอะไร ไม่ไม่อันนี้ไม่หักมุมอันนี้คือ
รอฟังก่อนรอฟังก่อนรอฟังก่อน
อันนี้หลอนหลอนสำหรับผมนะมันน่ากลัวแหละมันก็จะกลัวไง
อ่าเล่ามาเล่ามาพี่รับฟังอยู่แล้วพี่ว่าง
เออ
เออแต่ผมไม่กล้าฟัง
ๆมาเลยครับ
ต้องเฮ้ย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ต้องย้อนกลับไปในตอนที่ผมอายุประมาณ10 ขวบอะ
อืม
ผมจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกับผมมาก แล้วเราจะแบบเขาเรียกว่าไงเราจะไปบ้านกันตลอดอะแล้วบ้านมันอะคือบ้านมันติดกับวัดไงเข้าใจไหมพี่แล้วหลังวัดอะคือป่าป่าแบบป่าล้วนเลยอะคือแบบ
อ่าครับ อืม ครับครับ แน่นอนแน่นอน
โคตรน่ากลัวพี่ขนาดขนาดเรายังขนลุกอะ
กลัวไม่ฟังหรอก
เออเล่ามาเล่ามาเนี่ยเองเล่ามาต่อเล่ามาต่อ
<chuckles> แล้วมีวันหนึ่งมีพวกแก๊งเพื่อนของเพื่อนของผมอะเป็นแก๊งที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็จะติดกับวัดอะ คือวัดจะมีบ้านของเพื่อนผมแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ติดกัน
อืมครับ
ก็จะมีเด็กแถวนั้นน่ะชอบไปล่าท้าผีในป่า
อืมอืม
แล้ววันนั้นด้วยความที่ผมอะคือเรียกว่าเมื่อก่อนอะผมไม่กลัวผีนะเว้ยคือจะเรียกว่าท้าทายได้เลย
อืมอืม
คืออยากเจออะ <chuckles> เอาง่ายๆ ก็คือผมอะก็เออคิดว่าแล้วไปเดี๋ยววันนี้เราไปลองกันดีกว่าปะไปกับไอ้พวกนี้เลยปะ ตอนแรกที่เหยียบเข้าไปอะ ทุกคนเงียบกริบเลยพี่ไม่มีใครพูดสักคำอะ คือปกติอะ
ครับ
ปกติเว้ยเวลาเราเดินไปใช่ป่ะเขาก็ต้องพูดคุยกันนะแบบไม่ให้น่ากลัวแต่คือไม่เงียบกริบอะแล้วบรรยากาศโคตรได้อะพี่
อืม บรรยากาศโคตรได้ด้วย
คือลมพัดโคตรแรงอะ
โอเคโอเค
คือ โอ้ขนลุกขนลุกแล้ว
อ่าเราต่อเราต่อเวลากำลังได้
<chuckles> ขนลุกอันนี้ขนลุกจริง
เออเอาเลยเองเล่ามาเลยเต็มที่
ขนลุกแล้วอะ <chuckles> แล้ว คือเราเดินไปเรื่อยๆคือเราตั้งไว้ว่าเดินจนกว่าจะเจออะหรือเดินจนกว่าจะมืดอะ
เออเออแบบนั้นเลย
คือจำได้ว่าเริ่มเดินตั้งแต่ตอนประมาณ5:30 5:30ไปลายๆก็คือนัดเจอกันแล้ว
อืม
นัดเออนี่มาเจอกันตรงนี้มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย เตรียมตัวละซื้อนงซื้อน้ำขนมขนมเตรียมพร้อมแบบที่จะเดินเข้าไปแบบ ไปนานๆอะคือเหมือนเตรียมไปเดินเล่นๆในนั้นอะ
อืมครับ
ไปนานกันมากนะพี่
อืมอืม
กลับบ้านก็ 1 ทุ่มครึ่งคิดดูเอา นานแค่ไหน
อืมก็นานอยู่แหละนานอยู่แหละ
อืม เพราะว่าที่ไปนั้นได้เพราะว่านี่ไงเขามีผู้ใหญ่มาด้วยมีผู้ใหญ่มาด้วย2คน เขามาช่วยดูไงกลัวแบบเฮ้ยเด็กหายอะไรเงี้ย ก็มาช่วยดูเป็นพ่อแม่
อย่างนั้น อ่าโอเค
เป็นผู้ใหญ่แถวๆหมู่บ้าน แล้วนั่นแหละแล้ว จำได้ว่าตอนนั้นเดินเดินกันไปนะคือผมอะจะอยู่ตรงกลางคือจะมีเพื่อนผมอีก2คนที่อยู่ข้างหน้าแล้วผมอะยืนตรงกลางเว้ย
อ่า
แล้วจำได้ว่าตอนนั้นน่ะ เหมือนมันนับจำนวนคนมั้งมันบอกว่าตอนนี้มีกี่คนก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
คือมากันห้าคนนะแล้วก็เพกสองคนก็เป็นเจ็ด
เล่าเรื่องผีเล่า ครับ
ตอนแรกก็ปกติเลยพี่เดินเดินไปเรื่อย
อืมปกติปกติเลยใช่ไหมปกติเลย
ใช่ปกติปกติทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติตอนแรกคิดว่าเฮ้ยคงไม่เจอหรอกแม่งไม่เจอหรอกจับสักขนาดนี้ไม่เจอหรอกอะไรเงี้ย
อ่าอ่าโอเค
เดินไปปุ๊บ สักพัก สักพักไอ้นี่เว้ยมีคนเหมือนมีเพื่อนผมมามันบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินคนเรียกชื่อจากในป่าผมก็ว่าเฮ้ย หลอนไอ้นี่แบบโม้ละแบบ เขาเรียกว่าไงโกหกอะไอเนี่ยแต่งเรื่องอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วคือพีคสุดคือแบบ คือจะเล่าไงดีอะ
เอายังไงน้อง
ขนลุกแล้ว
เรามาเลยเรามาเลยคนดูในช่องพี่หลอบรอฟังแล้ว
<chuckles> เออแล้วเดินเดินไปอะแล้วคือ
<laughs>
ตอนนั้นไปกันห้าคน ก็คือทั้งห้าคนน่ะ พูดเสียงเดียวกันกันเลยว่ามีคนเรียกชื่อจากในป่าคือทุกคนบอกพร้อมกันเลยว่ากูได้ยินเสียงคนเรียกจากในป่า
เอาแล้ว เออโอเคแบบตอนนี้แบบชัดเลยใช่ไหม
จังหวะนั้น ไม่คือไม่ได้เจอจังๆแต่ว่าอันนี้คือเจอแบบหลอนนะเป็นประสบการณ์หลอนๆเลยอะ แล้วตอนแรกกะว่าเฮ้ยไปเดี๋ยวกลับกันดีกว่าเพราะรู้สึกไม่โอเคแล้วอะ
อ่าไม่โอเคแล้วแบบ
พอกลับหันหลังอะ
แม่งไม่ไหวแล้ว
ก่อน ใช่รู้สึกว่าเฮ้ย กลับกันดีกว่าอะไรเงี้ยแบบรู้สึกไม่ได้
ฟิลไม่ได้แล้ว
แต่พอ ก่อนที่จะเดินกลับอะ คือรู้สึกว่าขามันไม่ยอมเดินอะนึกออกว่าแบบเราก็คือในใจเราแบบเฮ้ยต้องกลับแล้วแต่มันไม่ยอมเดินร่างกายมันไม่ขยับอะ
ต้องกลับแล้ว เออโอเคโอเค
คือยืนต่อแถวกันห้าคนอะไม่มีใครขยับสักคน ไม่มีใครขยับเลยพี่
ไม่ขยับด้วยนะ
จากนั้น ไม่ขยับเลย แต่พูดได้นะแบบเฮ้ยทำไมร่างกายกูไม่ขยับวะ สักพักเว้ยเพื่อนผมมันท้าทายว่าเฮ้ยแน่จริงก็ออกมาดิวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สักพักแม่งทั้งแถวเงียบกิ๊บเงียบแบบ มึงพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มึงพูดทำไม
มันกลัวจนไม่ขยับเลยเหรอ
<chuckles> ใช่คือ
ของจริงของจริง
ด้วยความที่ว่าในป่ามันมืดคือมืดตึ๊บเลยมีแต่แสงไฟฉายจากโทรศัพท์อะ
อ่า
แล้วคือบรรยากาศแม่งมันน่ากลัวด้วยความที่ว่ามันตอนกลางคืนมันมืดอะ
อืมโอเคโอเคเข้าใจได้มันมืด
คือมันกลัวจนแบบ <chuckles> บอกไม่ถูกคือตอนนั้นผมก็เด็กแหละผมเป็นแบบ ตอนแรกคือไม่กลัวพอเริ่มเข้าไป คือตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมาผมกลัวผีเลยอะกูโคตรกลัวเลยอะ
อืม
คือโคตรเปลี่ยนชีวิตผมอะ <chuckles>
ประสาทแดกกันแล้วดิ
อันนี้เรื่องจริง <chuckles>
น้องแม่งประสาทแดกไปแล้วตอนนี้
คือตอนนั้นแบบ <chuckles> อ่ะเดี๋ยวเล่าต่อ <chuckles> ยังไม่จบนะ
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
ยังไม่จบ
เข้าไปล่าท้าผีครับ ครับ
ใช่ไปล่าท้าผีกันในป่าเป็นป่าหลังวัด
ครับอ่าน้องน้องเล่าต่อเลย
พอเสร็จปุ๊บพอท้าทายพอแบบเพื่อนผมมันตะโกนว่าเออแน่จริงก็โผล่มาดิวะ
อืม
สักพักอะคือเหมือนได้ยินเสียงคือ
โหน่ากลัวมากเลยครับ
ไม่ ไม่แบบคือ เจอเพื่อนผม2คนไอ้2คนเนี้ยมันจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไงอะมีเซนส์อยู่อะแต่ไม่ได้เซนส์แบบ
อ๋อมีซิกเซนซิกเซนใช่ไหมซิกเซน
ใช่มีเซนส์นิดหนึ่งอะแต่มันไม่ได้สัมผัสได้แบบ
นิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเดินเข้ามาในป่าปุ๊บกูเจอปุ๊บๆๆอันนี้ไม่ใช่นะ
อ๋ออ๋อ
คือรู้สึกมันจะมีความรู้สึกแบบที่ว่าถ้ามันมีอะไรอะมันจะอึดอัดไอ้2คนเนี้ย
อืมโอเคโอเคเข้าใจ
ประมาณนี้ แล้วคือตอนนั้นน่ะมันบอกว่าเฮ้ยอึดอัดว่ะเพื่อนเอาไงดีอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ คือมันต้องอ้วกไม่ใช่เหรอแบบหมอปลาหมอปลา
เดี๋ยวอย่าไปเปรียบกับหมอปลาดิ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกัน
ไอเองเล่าต่อเองเล่าต่อพี่อยากฟังพี่อยากฟัง
โอ้โฮ แล้วคือตั้งแต่พูดตะโกนกันปุ๊บไอ้2คนนั้นน่ะมองหันมามองหน้ากันน่ะแล้วพยักหน้ากันน่ะ
อยากนะ
เรารู้กันเลยว่า วิ่งวิ่งแน่ต้องวิ่งแน่ๆคือ กูวิ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวนะกูวิ่งนะ
ไปแล้วนะ
ไอ้2คนนั้นพี่แม่งวิ่งอย่างไวแม่งวิ่งแบบพรวดนำหน้าไปเลยอะ แล้วคือมันวิ่งกลับไปหมู่บ้านคือมันวิ่งไปตรงหน้าทางเข้าป่าอะพี่แล้วมันก็ไปบอกคนอื่นที่อยู่ข้างหน้าว่าเออเนี่ยไปเจอมาคือไปแบบคือมีคนไปท้าทายแล้วแบบ
แม่งทิ้งเพื่อน
เขาเรียกว่าไงอะ <chuckles> มันกลัวจนไอ้คนที่อยู่ข้างในไม่กล้าขยับอะ
โหเขาเรียกว่าไม่ไหวแล้ว
จริง อันนี้คือ เพราะว่าในนั้นน่ะ มีเด็กทั้งนั้นเลยนะพี่มี9ขวบสูงสุดแค่11ขวบอะ
โอ้โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
คิดดู <chuckles> แล้วไอ้คนที่ท้าทายแม่งโตสุดด้วยนะมันโตสุดในนั้นเลย <chuckles>
เขาเรียกว่าห้าวอาการห้าวไงห้าว
เออ <chuckles> อาตอนแรกก็เฮ้ยหมวกคิดว่าเออตอนแรกก็พอมาเดินกันเดินกันได้ก็ ใกล้แล้วพอใกล้จะถึงหน้าป่ามันตะโกนอีกแล้วไอ้คนที่ล่าบอกว่าเฮ้อไอ้เหี้ยได้แค่นี้แหละแม่งไม่มีหรอกพงผีอะปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย
ไอ้แค่โคตรท้าทาย
โคตรเอา
เออ
ของจริง
เชื่อไหมพี่ทั้งผมอะแล้วเพื่อนอีก3คนน่ะ เอ๊ยอีก2คนน่ะ มองหน้าพร้อมกันน่ะแล้วรู้เลยว่าเจอแน่ๆแบบเฮ้ย เจอแน่ๆอะคือแน่ๆกูเจอแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เจอแน่ๆเลยไม่เจอแน่
เออหันมามองหน้ากันปุ๊บ พยักหน้ากันแบบเบาๆว่า เออ กูว่าใช่พูดกัน2คนนะเออกูว่าใช่
ๆอืมไม่ใช่
แล้วสักพักเว้ยพี่มันไอ้คนที่มันท้าทายอะมันบอกว่ามันมีคนมาแตะไหล่มันโดยที่มันน่ะ ยืนหลังสุดคือยืนข้างหลังของผมอะนึกออกไหม
อ่าโอเค
จังหวะนั้นน่ะคือเป็นจังหวะนรกเลย ผมนี่แบบ ด้วยความที่ว่าตอนแรกไม่กลัว ตอนแรกตอนหลังๆมากูกลัว
อ่า
สับ4คูณ100นำหน้าเพื่อนไปเลยอะ
เขาเรียกว่าตัวใครตัวมันเรื่องของมึง
<chuckles>
ตัวใครตัวมัน
เออ สับ 4คูณ 100
ผมไม่เกี่ยว
วิ่งเลย
คือแบบเราเจอแล้วอ่ะเราจะอยู่ต่อทำไมจริงไหมล่ะ
พอผมวิ่งไป ก็ใช่ไงเราจะอยู่ทำไมอ่ะ
เราจะอยู่ต่อทำไมล่ะเราก็วิ่งสิครับรออะไรโอ้โถเขาอยู่
สับ4x100เลยวิ่งแบบ วิ่งไม่คิดชีวิตอ่ะ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ
ไม่คิดชีวิตแล้ว
แบบไม่เอา
จบจบแล้ว
เออ
แล้วพอ
จบแล้ว
พอกันที
เออ นั่นแหละแล้วก็อันนี้คือเรื่องแรกจบไปแล้วเรื่องที่สอง
เออ
เดี๋ยวเรากินน้ำก่อน
เอาอย่าปิดไลฟ์เลยเอาอย่าปิดไลฟ์เลยน้องพี่รอฟังแล้ว
คอแห้งแล้ว เฮ้ย อ่าเรื่องผีก่อนปิดไลฟ์
เออเดี๋ยวพี่เอาไปอัดลง YouTube
<laughs> ก็เดี๋ยวไอ้เรื่องนี้กี่เป็นตอนผมป.4เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นก่อนที่จะไปล่าท้าผีนะพี่
ได้เวลาที่ โอเคโอเค
อันนี้คือจะเป็นก่อนที่จะไปล่าท้าผีคือตอนนั้น เป็นระหว่างเข้าค่ายลูกเสือ
อ่ากำลังเข้าค่ายลูกเสือเลย
ใช่คือเข้าค่ายลูกเสือแบบทำกิจกรรมตอนกลางคืนน่ะ ตอนนั้นน่ะโรงเรียนผมให้ทำกิจกรรมตอนกลางคืนตอนป.4
อ่าโอเค
ตอนแรกปกติพี่
อ่าตอนแรกปกติ
คือผมต้องบอกกันว่าโรงเรียนผมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าชั้น
ห้าชั้น
แล้วทุกชั้นน่ะจะมีห้องน้ำ แล้วห้องน้ำแต่ละห้องอ่ะคือมันจะอยู่ไกลใช่ไหม
อ่า
แล้วพอจะเข้าห้องน้ำอ่ะคือมันจะมีบันไดหนึ่งพี่มันจะเป็นบันไดที่
อ่าเป็นบันได
เวลาเดินขึ้นไปจะเจอคือขึ้นไปปุ๊บแค่ชั้นหนึ่งนะหันขวาเจอห้องน้ำเลย อะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วมีวันนั้นผม วันนั้นเออทำกิจกรรมปุ๊บ นั่งกินน้ำปุ๊บนั่งกินอะไรกันกินข้าว ก็คือจะเป็นการแบบนอนค้างคืนอะอะไรประมาณนั้นอะ
อืมอืมโอเค
เฮ้ย เหนื่อย <laughs>
<laughs> เอาเรานอนไหนแล้วเนี่ย
อ่ามา ก็พอกินข้าวอะไรเสร็จเพื่อนผมมันทักว่าเฮ้ยเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวไปล่าข้างบนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบไปท้าแบบบนโรงเรียนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนผมต้องบอกก่อนว่าเพื่อนผมอะแต่ละคนน่ะแม่งห้าวทุกคนเลย
อ่า เด็กห้าวเด็ก
แม่งไม่กลัวผีกันเลยอะ
เด็กสายห้าวแม่งเด็กสายห้าวจัด
เออ ก็คือในกลุ่มผมอะจะมีอยู่สี่คนก็คือจะมีเพื่อนผม <chuckles> เพื่อนผมทั้งหมดเลยสี่คนแล้วก็ มีผมจะเป็นคนเดียวนะที่แบบเป็นคนที่กล้านำอะนึกออกปะ
กล้านำเลยแบบผู้นำเลย
เออเมื่อก่อนคือไอ้ทั้งหมดกูไม่สนกูเดินนำไปเลยเดินไปเลยอ่ะ
เน้นเลยแบบโอ้สายเปิดเลยใส่เลย
คิดซะว่ามีไฟอยู่ เออสายเปิดเลยคือเดิน
โอ้
ไอ้คนผีไม่กล้าไป
เดินไปเลยแบบ ไม่กลัวตอน
ไม่กล้าไปทิ้งแล้ว ไม่กล้าไปทิ้ง
เอ้ยน้อง
<chuckles>
รู้สึกไงน้องอะตอมจะกลัวไปแล้ว
<chuckles>
ไหนน้องเราต่อเราต่อเราต่อ
เออเดี๋ยวต่อแล้วกัน
อืม ไม่กล้าไปทิ้งขยะ
อืม <chuckles> โอ้พอ
กิน
ตอนนั้นตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
นมอยู่แล้ว ก็เราไปทิ้ง
พอเสร็จแล้วเว้ยพี่ไอคนที่อยู่ด้านหลังสุดอะ
เราไปทิ้งขยะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อน
เดี๋ยว
เงียบก่อนเงียบก่อน
โอเคโอเค
คือไอคนที่อยู่ตรงกลางๆละตรงข้างหลังผมอะมันบอกว่ามันปวดฉี่
หัวฉี่ด้วยโอ้โห
บอกเฮ้ยพาไปกูไปเข้าห้องน้ำก่อนดิเออ แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอมึงก็ไปเองดิ <chuckles> บอกงี้เลยคือแบบด้วยความที่ว่ามันไม่กลัวผีเหมือนกับผมอะ
เออมันแบบเอาจัดเลยใช่ไหมไอ้คนเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่มัน
อย่างเอาของจริง
เออ คือเอาง่ายๆไอ้เพื่อนคนเนี้ยคือถ้ามันจะท้าทายคือแม่งท้าสุดเลย
โอ้โหโคตรสุดว่ะคนนี้แม่งโคตรสุด
มันจะท้าให้สุดเลยไอเนี่ย เออมันสุดเลยพี่
ผมยอมอ่ะยอม
เอาจัด
มันโคตรสุด
อ่ะบอกเลยอะ
โคตรสุดเลยด้วย <chuckles> แล้วพอตอนนั้นปุ๊บอ่ะตอน
โคตรเอา
นี่ก่อนแจ็คแป๊บโฮอะ
แรกก็ว่าเออเดี๋ยว จะแบ่งกันจะแบ่งกันสองคน
บอกให้
อีกสองคนเดี๋ยวจะยืนรอที่เดิมอีกสองคนก็จะไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้สลับกันถ้าใครปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็จะสลับกัน เออตอนนั้นผมก็ไปกับเพื่อนผมนั่นแหละไปเข้าห้องน้ำ
มันเป็นจริงๆเลย
พอเสร็จแล้ว เดินเข้าไปปุ๊บใกล้ถึงห้องน้ำละขึ้นบันไดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใกล้ละ
คือ กำลังจะหันขวา
อืมกำลังหันขวา
คือเพื่อนคือผมกับเพื่อนน่ะได้ยินเสียงเหมือนกันเลยว่ามีคนเคาะราวบันไดเคาะแบบเป้งเป้งเป้ง
ไอ้ระหว่างทาง
กลัว
อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางขึ้นเหรอระหว่างทางขึ้นใช่ไหม
ก็ กลัว
ใช่
เออโอ้โหเคาะ
ก็กลัว
กำลังขึ้นเลยพี่
ทางขึ้นเลย
กำลังก้าวขาปุ๊บกำลังก้าวขาหันขวาปุ๊บหาเจอห้องน้ำเลย
ก็กลัว
ได้ยินเสียงดัง
ป้อง
ปิ้ง
โอ้เอาแล้ว
คือเป็นคนเคาะอยู่ด้านล่างสุดอะพี่ด้านล่างสุดเลย
เอาแล้ว
ได้ยินเสียงคนเคาะเป้งด้านล่างสุด
เหี้ย
หันแบบ
ผมกลัวจริงผมกลัวจริง
คือตัวใครตัวมันอะวิ่งเลยวิ่งแบบ
โอ้โหไม่ไม่อยู่
วิ่งเข้าไปในห้องน้ำหลบปิดประตูล็อกผึบล็อกประตูอย่างเร็ว
ก็กลัว
คือวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเหมือน
กูไปแล้ว
เหมือนแบบ
เรื่องเมื่อกี้เลย <chuckles> แล้วไอ้เพื่อนที่มาไอ้เพื่อนที่มันท้าทายผีเนี่ยที่มันท้าแล้วมันสุดอะ
เออ
นั่นแหละ มันเดินมามันเดินมาเพราะว่ามันได้เสียงคนเคาะบันไดเหมือนกันไงมันคิดว่าผมแกล้งมัน
เฮ้ยกลัวกลัว
มันก็เดินมามันก็ตะโกนว่าเฮ้ยมึงจะมาแกล้งอะไรพวกกูวะอะไรเงี้ยแกล้ง
กลัว
เอาอะ
มึงก็ตีนอะไรเหมือนเหมือนมันคิดว่าผมแกล้งอะพี่
พี่โคตรสุดเอาอ่ะ
คือแกล้งเหรอ
โคตร
โอ้ยจะแกล้งอีกเหรอวะโอ้โถ
เออมันคิดว่าพวกผมแกล้ง
จบละ
เออ คือด้วยความที่ว่าเสียงมันดังเลยพี่
โคตรเอาอ่ะ
เออมันดังโอเค
เสียงมันดังมากอะแบบ
โคตรน่ากลัว
เป้งอะ
โหพี่
<chuckles>
หลังจากพี่ stream หายอด sub เพิ่มขึ้น3 sub เลยอ่ะโคตรเวอร์
มันเวอร์นะพี่น้องแต่เรื่องเล่าน้องเขาเวอร์กว่าตอนนี้
มาเดี๋ยวเล่าต่อ
เออ
ขอเล่าต่อ
คน
แล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อ
อันนี้ อันนี้ไม่เชื่อ อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่าลบหลู่นะถ้าใครไม่เชื่อ
เออโอเคครับ
อย่าลบหลู่นะ
ครับ
แต่ผมก็เชื่อผมก็กลัวด้วย
เดี๋ยวจะเจอเหมือนผม
กลัวด้วย
แล้วพอเสร็จเปิดประตูออกมาปุ๊บ กำลังจะบอกเพื่อนว่า
เปิดประตู
กูไม่ได้แกล้ง พอเปิดประตูปุ๊บมันตะโกนลั่นห้องน้ำเลยว่ามึงเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย
ไม่ดีอะไร
รีบๆออกมาดิอะไรอย่างเงี้ย เออมันผมอันด่าผมเลยว่าเฮ้ยมึงเป็นส้นตีนอะไรเนี่ยรีบออกมาดิเสียเวลาว่ะอะไรอย่าง
โอ้ เก้
เออ
เงี้ย
เก้ เชโด
พอ ปุ๊บปุ๊บออกจากห้องน้ำเสร็จ ผมกำลังจะเตือนมันว่า เมื่อกี้
ไม่ผิดนะ
กูไม่ได้แกล้งนะเว้ยแม่งไม่เชื่อผมมันคิดว่าผมแกล้งเว้ยเขาไม่เชื่อเลยว่ามึงจะไปกลัวอะไรมันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูไอ้สัตว์คือผมด้วยความว่าเมื่อก่อนผมเป็นเกเรด้วยแหละผมชอบแกล้งเพื่อนเนี่ย
เพื่อน โอเคโอเค
ชอบแกล้งเพื่อนเรื่องผีอะไรเงี้ย
อ่า
จนมันคิดว่าเออพวกผมแกล้ง
เออโหโหแกล้งบ่อยแกล้งบ่อย
คือแบบ เออผมเมื่อก่อนผมโดนแกล้งแบบเฮ้ยแกล้งผลักของตกแล้วบอกเฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเงี้ย แล้วทีก็เฮ้ยผีปะวะอะไร
ใจเกเร
ใจเกเรจริงใจเกเรจริง
อย่างเงี้ย คือพอเรื่องนี้มามันก็ไม่เชื่อผมใช่ไหมพอที่ปุ๊บ เดินไปก็เราไปหาเพื่อนในคนที่ยืนรออยู่ ไอ้เพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่า
อ่า
มึงเป็นอะไรกันเนี่ยชักช้าว่ะ
ช้า
ไอ้เพื่อนที่มันท้าทายมันก็บอกว่า ก็ไอ้สองตัวนี้ดิแม่งแกล้งกูแกล้งผีเหี้ยบอกว่าผีมีไหน ไอ้สัตว์ไร้สาระอะไรเงี้ย
เออสาระว่ะอะไรอย่างงี้
แบบทางอ้อมนะ คือมันด่าผมแหละพอเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะ
อ่า
กำลังจะไปต่อดึงข้างหน้าต่อ กำลังจะไปสุดเลย สักพักได้คือได้เสียงเหมือนคนเคาะอีกแล้วปิ้ง
เต็ง
เท่านั้นแหละ เงียบกิ๊บไม่มีใครพูดสักคำคือแบบคือตอนนั้นอะยืนเป็นวงกลมนะตอนแรกยืนแบบแถวตรงใช่ไหมพี่แม่งยืนล้อมกันเลยยืนล้อมกัน
ยีล้อมเลยใช่ไหม
ก็ซิบหากันว่า
กลมๆใช่ไหม
ใช่ยืนแล้วว่าเจอใช่ไหมอันนี้คือพวกเราเจอจริงๆใช่ไหม
ใช่
คือบอกกันสี่สามสี่คนนะว่าเออพวกเราเจอว่ะอะไรเงี้ย
เราเจอของจริงว่ะ
ก็ตอนแรกกะจะแบบเออไปขอขมาว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาลบหลู่
ผมขอโทษครับ
เท่านั้นแหละ ไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะ มึงจะไปอะไรมันก็แค่อุบัติเหตุหรืออาจจะแบบเกิดอะไรก็ได้ มันไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรเงี้ยแบบท้าทายอ่ะ
จบแล้วชีวิตพวกเองเนี่ยพวกเองทำอะไรกันลงไปวะ
มันท้าทายมันท้าโคตรท้าทายเลย
พวกเองแม่งโคตรสุดจัดเกินไปแล้วนะ
อืม จริง
โอ้โห
เพื่อนผมแต่ละคนมันไม่มีใครปกติสักคน
มีแต่คนดี
<chuckles> แล้วไอ้สองคนน่ะมันก็บอกว่ามึงไปคนเดียวปะมึงไปคนเดียวเลยพวกกูสามคนกลับลงไปข้างล่างอะไรเงี้ย
ๆ
ตอนแรกก็เออตกลงให้มันไปคนเดียวสักพัก
อ่า
แต่ว่า ไปเป็นเพื่อนกับกูหน่อยดิ <chuckles>
แต่ไม่รู้ไหนไม่ไหน
มันจำว่าแบบมึงบอกปุ๊บไปกับกูหน่อยดิเฮีย อะไรเงี้ยปุ๊บ ด้วยความที่แบบพี่ ปิ้ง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 แบบไล่หลังผมมาแล้วตอนนั้นคือรู้เลยว่าถ้ายืนนิ่งโดนแน่เจอแน่แน่
อ่า
ไม่ต้องพูดเลยพี่ไอ้สองคนนั้นแม่งวิ่งนำหน้าผมไปแล้วอะ
ไปไวเลยไหม
มันไปไวเลยพี่แบบ ตัวใครตัวมันแล้วไปแล้ววิ่ง
เออของมึงแบบไปแล้ว
คือมันวิ่งนำหน้าผมไปเลย
อะไรคือแบบไปใช่ไหม
<chuckles> แล้วผมแบบเออตอนนั้นก็เริ่มแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ย มัน